ณ สิ้นปี 2556 เป็นการย่างเข้าสู่ปีที่ 40 ของการก่อตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ จำกัด หรือ สอมอ ปี 2556 นับเป็นปีที่มีความยุ่งยากในการบริหารสหกรณ์อีกปีหนึ่ง เนื่องจากภาวะการแข่งขันในตลาดเงินมีความร้อนแรง ธนาคารออกโปรโมชั่นแข่งขันแย่งเงินฝากกันอย่างดุเดือด กอบกับปัญหาในการบริหารจัดการของขบวนการสหกรณ์ ก็ทำให้ภาพพจน์ของสหกรณ์ด้อยลง ทำให้สถาบันการเงิน เช่น ธนาคารพาณิชย์ ต้องทบทวนการให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่ขบวนการสหกรณ์ ทำให้สภาพคล่องในระบบสหกรณ์หายไป ทำให้สอมอ ต้องปรับกลยุทธ์ในการบริหารงานหลายด้าน โดยการปรับลดงบประมาณในโครงการต่างๆ ลง หันไประดมทุนในแหล่งอื่นๆ นอกเหนือจากการให้สหกรณ์อื่นกู้ เช่น การขายตั๋วสัญญาใช้เงินของสหกรณ์ ระดมเงินออมจากการเชิญชวนสมาชิกโอนเงินเดือนฝากกับสหกรณ์ การระดมเงินฝากประเภทมอ.สินทวี และเงินฝากก้อนใหญ่จากสมาชิก ทำให้สอมอ มีเงินฝาก ณ สิ้นปีเกินกว่า 10,000 ล้านบาท คือมีเงินฝากเพิ่มขึ้นจากปีพุทธศักราช 2555 ร้อยละ 14.08 เป็นเงินจำนวน 10,903.57 ล้านบาท สำหรับผลการดำเนินการด้านอื่นๆ ในรอบปีพุทธศักราช 2556 มีรายละเอียดดังนี้ สมาชิก ณ 31 ธันวาคม 2556 จำนวน 10,535 คน โดยมีสมาชิกเข้าใหม่ 588 คน มีสมาชิกเสียชีวิต จำนวน 11 คน ทุนเรือนหุ้น 3,531.36 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 9.98 ทุนสำรองและทุนสะสมตามข้อบังคับ 842.02 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 18.08 เงินให้กู้แก่สมาชิก 5,890.73 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 21.72 เงินให้สหกรณ์อื่นและสหกรณ์บริการกู้ 4,101.12 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 16.99 มีสินทรัพย์รวม 18,529.63 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 10.05 มีรายได้ 99.50 ล้านบาท รายจ่าย 488.97 ล้านบาท และมีกำไรสุทธิประจำปี 2556 จำนวน 410.53 ล้านบาท สูงกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ 14.53 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 3.67 มีรายจ่ายเพื่อสวัสดิการสมาชิก 16,446,845 บาท 77 สตางค์ มีรายจ่ายเพื่อศาสนา สังคม สิ่งแวดล้อม และส่งเสริมขบวนการสหกรณ์จำนวน 577,934 บาท โดยมีรายละเอียดดังนี้ มอบเงินสวัสดิการสงเคราะห์สมาชิกเสียชีวิตให้กับครอบครัวจำนวน 11 ราย เป็นเงิน 1,600,000 บาท กองทุนมีเงินคงเหลือ 6,902,500 บาท มอบเงินสวัสดิการบำเหน็จสมาชิกให้แก่สมาชิกที่เกษียณอายุราชการและลาออกจากงานจำนวน 200 ราย เป็นเงิน 8,997,500 บาท กองทุนมีเงินคงเหลือ 147,796,146 บาท 70 สตางค์ ซึ่งนับเป็นปีที่ 19 ของการก่อตั้งกองทุน มอบทุนการศึกษาประเภททุนเรียนดี 310 ทุน ทุนการศึกษาระดับช่วงชั้น 313 ทุน ทุนการศึกษาสำหรับครอบครัวสมาชิก 314 ทุน บุตรสมาชิกกลุ่มพิเศษ และบุตรผู้มีความพิการ 11 ทุน ทุนส่งเสริมกิจกรรมดีเด่น 19 ทุน รวมทั้งสิ้น 967 ทุน เป็นเงิน 1,417,800 บาท มอบเงินสงเคราะห์บำเพ็ญกุศลศพญาติสายตรงของสมาชิกที่มิใช่คู่สมรสจำนวน 197 ราย รายละ 2,500 บาท และญาติสายตรงที่เป็นคู่สมรส 16 ราย รายละ 10,000 บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 652,500 บาท ให้สมาชิกยืมเงินทดลองจ่ายเพื่อการฌาปนกิจศพญาติของสมาชิก รายละ 50,000 บาท จำนวน 7 ราย กองทุนมีเงินคงเหลือ 132,945 บาท 86 สตางค์ มอบเงินสวัสดิการมงคลสมรสให้กับสมาชิกจำนวน 8 ราย เป็นเงิน 7,500 บาท มอบเงินสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลแก่สมาชิกที่เข้ารักษาตัวเป็นผู้ป่วยในโรงพยาบาลอย่างน้อย 1 คืน คืนละ 200 บาท จำนวน 437 คน เป็นเงิน 322,600 บาท มอบเงินขวัญบุตรให้สมาชิกที่คลอดบุตร ทั้งที่เป็นเงินประเดิมเปิดบัญชี และเงินขวัญถุง จำนวน 184 ราย เป็นเงิน 125,000 บาท มอบเงินสวัสดิการคนโสดสำหรับสมาชิกที่เป็นโสดและมีอายุ 55 ปีบริบูรณ์ คนละ 2,000 บาท มีผู้ขอรับเงินสวัสดิการจำนวน 9 คน เป็นเงิน 18,000 บาท เสริมสร้างความสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัว ปลูกฝังให้ลูกมีความกตัญญูรู้คุณต่อพ่อแม่ ผ่านกิจกรรมสานสายใยสู่ครอบครัว ณ อำเภอสทิงพระ และอำเภอกระแสสินธุ์ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 53 คน จัดอบรมอาชีพเสริมรายได้ให้แก่สมาชิกรวม 4 ครั้ง ได้แก่ หลักสูตรการจัดดอกไม้สด การทำกาแฟสด การทำขนมไทย และการนวดเพื่อสุขภาพ มีผู้เข้าร่วมอบรมรวม 150 คน จัดโครงการสัมผัสวิถีชีวิตชาวบ้าน ชุมชนคีรีวงศ์อำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราช เรียนรู้วิถีการดำรงชีพของชาวบ้าน ที่ใช้วิถีชีวิตอย่างพอเพียง ทำเองใช้เองในชุมชน และการทำสวนสมรม ซึ่งทำรายได้ให้แก่ชุมชนเป็นจำนวนมาก ส่งเสริมกิจกรรมทางด้านสุขภาพพลานามัยให้กับสมาชิก ด้วยการจัดโครงการทัวร์สุขภาพ โรงพยาบาลท่าโรงช้าง อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีผู้เข้าร่วมโครงการ 40 คน จัดโครงการธรรมะพัฒนาชีวิตให้กับสมาชิกจำนวน 4 ครั้ง ในหลักสูตร ปฏิบัติธรรมสงกรานต์สวนโมก และพัฒนาตนพัฒนาจิต มีค่าใช้จ่ายรวม 91,110 บาท สอมอ ได้มอบเงินสนับสนุนกิจกรรมของหน่วยงาน ทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัย เป็นเงิน 532,195 บาท มอบเงินร่วมทำบุญและร่วมส่งเสริมกิจกรรมทางศาสนากับหน่วยงานต่างๆ เป็นเงิน 49,500 บาท จัดกิจกรรมส่งเสริมและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในหลายกิจกรรมด้วยกัน ได้แก่ โครงการประชาอาสาปลูกป่า 800 ล้านกล้า 80 พรรษา มหาราชินี ซึ่งจัดร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ และเอกชน ที่อ่างเก็บน้ำคลองจำไหล อำเภอคลองหอยโข่ง มีผู้เข้าร่วมปลูกป่ากว่า 500 คน มีค่าใช้จ่าย 103,500 บาท สนับสนุนกิจกรรมอนุรักษ์ป่าต้นน้ำคลองอุตภเปา โดยสนับสนุนการจัดค่ายเยาวชนตำบลคูเต่า อนุรักษ์คลองอุตภเปา จำนวน 50,000 บาท ในแต่ละปี สอมอ ได้จัดสรรทุนสาธารณประโยชน์ เพื่อจัดกิจกรรมส่งเสริมสังคม วัฒนธรรม และศาสนา หลายๆ กิจกรรมด้วยกัน ดังนี้ การจัดหล่อเทียนพรรษาประจำปี ในปีนี้ซึ่งเป็นปีฉลองพระชันษา 100 ปี สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก จัดขึ้นในวันศุกร์ที่ 5 กรกฎาคม ณ ลานจอดรถศูนย์คอมพิวเตอร์ มีเจ้าภาพร่วมจัดงานถึง 16 หน่วยงาน มีสมาชิก และพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก จัดถวายเทียนพรรษา 9 วัด ในจังหวัดสงขลา เส้นทางจากอำเภอหาดใหญ่ ถึงอำเภอเมืองสงขลา และถวายเทียนพรรษาทางน้ำ 9 วัด เส้นทางคลองอู่ตะเภา มีเงินทำบุญรวมทั้งสิ้น 18,690 บาท 25 สตางค์ จัดงานจุดเทียนชัยเฉลิมพระเกียรติ 5 ธันวามหาราช ร่วมกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และเทศบาลเมืองคอหงส์ ณ ลานหน้าห้องประชุมนานาชาติเฉลิมพระเกียรติ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ มอบเงินช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสในสังคม ทั้งในจังหวัดสงขลาและจังหวัดปัตตานี รวม 4 แห่ง เป็นเงิน 40,285 บาท มอบเงินช่วยเหลือสมาชิกประสบเหตุอัคคีภัย 2 ราย จำนวน 60,000 บาท ด้านการร่วมมือกับขบวนการสหกรณ์ต่างๆ สอมอ ได้ต้อนรับผู้เข้าศึกษาดูงานจากสหกรณ์ต่างๆ และหน่วยงานที่สนใจ จำนวน 8 หน่วยงาน สนับสนุนกิจกรรมของเครือข่ายสหกรณ์ในภาคใต้ โดยสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการอบรมหลักสูตร ผู้ตรวจสอบกิจการสหกรณ์สำหรับสหกรณ์เครือข่ายที่เป็นลูกค้าของสอมอ ซึ่งจัดโดยชมรมสหกรณ์ออมทรัพย์ภาคใต้ ด้านความร่วมมือกับสหกรณ์ต่างๆ ทั่วประเทศ ในการแบ่งปันซอฟต์แวร์ระบบงานสหกรณ์ให้ใช้ฟรี ปัจจุบันมีสหกรณ์นำไปใช้จำนวน 82 สหกรณ์ ด้านการพัฒนาระบบงานเพื่อการให้บริการแก่สมาชิก สอมอ ได้ลงนามข้อตกลงความร่วมมือกับธนาคารธนชาตจำกัดมหาชน ในโครงการศึกษาพัฒนาบริการบัตรเดบิตสหกรณ์ ระบบออนไลน์เรียลไทม์ ซึ่งหากดำเนินการแล้วเสร็จ สมาชิกสอมอ จะสามารถถอนเงินได้ทุกประเทศทั่วโลก ด้านการส่งเสริมความรู้เพื่อสร้างเสริมศักยภาพให้กับคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่ สอมอ ได้จัดศึกษาดูงานสหกรณ์ชั้นนำทั่วประเทศรวม 9 แห่ง และจัดศึกษาดูงานสหกรณ์ชั้นนำและแหล่งเรียนรู้ที่น่าสนใจในประเทศญี่ปุ่น 2 แห่ง และประเทศสิงคโปร์ 2 แห่ง จัดส่งคณะกรรมการ เจ้าหน้าที่ เข้าอบรมสัมมนาในเรื่องที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาองค์กรรวม 12 ครั้ง จัดอบรมสัมมนาให้แก่สมาชิก ผู้แทนสมาชิก และเครือข่ายนักประชาสัมพันธ์ รวม 7 ครั้ง จัดกิจกรรมสัญจรพบสมาชิกถึงหน่วยงาน และทุกวิทยาเขต รวม 13 ครั้ง มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 1,064 คน จัดงานนำเสนอและประกวดนวัตกรรมประจำปี 2556 โดยมีนวัตกรรมที่นำเสนอจากฝ่ายต่างๆ จำนวน 5 เรื่อง และนวัตกรรมดีเด่นประจำปีนี้ ได้แก่เรื่อง โปรแกรมคำนวณต้นทุนต่อหน่วย จากฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศ และในปี 2556 นี้ สอมอ ได้รับรางวัลสหกรณ์ออมทรัพย์ที่เป็นตัวอย่างแนวทางปฏิบัติงานที่ดี การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสหกรณ์ หรือ CQA จากชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทยจำกัด ถึงแม้การบริหารงานให้บรรลุเป้าหมายจะเป็นความท้าทายที่ยากยิ่ง แต่การดูแลให้สมาชิกมีความสุขถ้วนทั่วกันยิ่งยากกว่า อย่างไรก็ตาม คณะกรรมการและเจ้าหน้าที่รวมถึงทุกภาคส่วนที่ร่วมกันดูแล ก็พร้อมที่จะใช้ความรู้ ความสามารถ และความพยายามอย่างเต็มที่ เพื่อความสุขของมวลสมาชิกอย่างยั่งยืน